ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมนะครับใหม่นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ไม่เชิงว่าเป็นกิจกรรมใหม่หรอกนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็เคยเข้ามาในเกม Free Fire แล้วล่ะนะครับผมกับว่ารอบนี้นะครับผมทาง GM นะครับผมก็ได้เข้ามาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมว่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะถือว่าเป็นกิจกรรมของ rare มากที่สุดเลยนะครับผมในเกม Free Fire อีกหนึ่งชิ้นก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าหลังจากหมดกิจกรรมนี้ไปแล้วจะไม่มีทางกลับมาอีกเลยนะครับผมมาใครที่แบบว่าอยากจะได้นะครับผมในส่วนของตัวละครนะครับผมในกิจกรรมนี้ที่ผมบอกว่าเป็นกิจกรรม rare ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคือตัวละครอะไรนะครับหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเพราะว่า GM นะครับผมก็ได้ประกาศผ่าน Facebook นะครับผมของ Garena Free Fire Thailand อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ใน YouTube ก็มีเจมาโตะที่มาพูดคำคลิปให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ตัวละครจ่ายนั่นเองนะครับนี่เปิด มาเลยนะครับตัวละครจ่ายนะครับผมเจ้าหน้าที่สวัสดิ์สุดหล่อเท่นะครับผมซึ่งของทั้งหมดนะครับผมที่เกี่ยวกับจ่ายนะครับเห็นไหมครับจะกลายเป็นของ rare เลยนะครับผมหลังจากวันที่31กรกฎาคมหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าของทุกอย่างที่เกี่ยวกับจ่ายจะไม่มีการนำกลับมาในเกม Free Fire 100% นะครับผม GM confirm แล้วนะครับผมเขา confirm มาแล้วนะว่าจะไม่มีการกลับมาอีกเลยนะครับก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับส่งท้ายตัวละครจ่ายนะครับผมในการลดราคานะครับ 50% นะครับผมนี่ครับเราคลิกเข้าไปดูกัน นะครับนี่เขาลดราคา 50% ลดจริงนะจากราคาปกตินะครับผมจะอยู่ที่599 diamond นะครับผมแต่ถ้าหากเราซื้อในช่วงกิจกรรมเนี่ยที่ส่งท้ายจ่ายเนี่ยครับก็จะลดไป 50% เหลือเพียง299จาก599นั่นเองนะครับนี่ นะครับ ซึ่งไหนๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เขาส่งท้ายแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีนะครับดังนั้นในเมื่อเขาส่งท้ายขนาดนี้เจมประกาศมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าผมปล่อยไปเท่ากับว่าผมพลาดโอกาสไปเลยนะครับผมในส่วนของของ rare หนึ่งชิ้นครับในการที่เรามี item rare หนึ่งชิ้นในเกมนะครับผมจะมีข้อดียังไงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับแต่ผมขออนุญาตซื้อก่อนเนาะ299 diamond นะครับนี่ครับซื้อได้เลยนะครับไม่สามารถใช้ส่วนลดได้เนาะไม่เป็นไรครับจัดแล้วนะครับผม299 diamond ตอนนี้นะครับผมซื้อจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่299 diamond นะครับผมจัดมาแล้ว นะครับนี่ครับ นี่ครับก็มีแล้วเนาะตอนนี้คือเขาก็มีในส่วนของแพ็กเกจจ่ายไหมเอามาขายมีไหม แพ็กเกจจ่ายมีด้วยนะนี่ครับผมแพ็กเกจจ่ายนะครับราคา599นะ ถ้าซื้อไปแพ็กเกจจ่ายราคาจะอยู่ที่599 diamond นะครับผมนี่ครับเขาลดราคา 50% แต่ถ้าหากเราอยากซื้อแบบมีตัวละครด้วยนะครับผมแล้วก็ มีในส่วนของจ่ายด้วยนะครับผมราคานะครับผมจะอยู่ที่849 diamond นะครับผมมีการลดราคาจาก 1,699 diamond เนาะทุกอย่างที่เกี่ยวกับจ่ายครับมีการลดราคานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็ซื้อแค่จ่ายพอนะครับผมไม่ซื้อแฟชั่นจ่ายนะเพราะผมก็ใช้ในส่วนของแฟชั่นอย่างอื่นได้อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้แต่ว่าในส่วนของแฟชั่นจ่ายก็คือเป็นของ rare หมดเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เลยมีกิจกรรมนะครับผมส่งท้ายนะครับ ice wall จ่ายนั่นเองนะครับผมนี่ครับ ice wall จ่าย ice wall นี้นะครับผมไป ice wall limited แน่นอนนะครับผมบอก confirm ไว้เลยครับว่าไป ice wall limited แน่นอน นะครับผมและของในนี้ทุกอย่างเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับจ่ายครับก็จะถือว่าเป็นของ limited ของ rare ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าผมรู้ไหมว่าไหนไปเกี่ยวกับจ่ายบ้างในนี้นะครับผมก็รู้แค่ว่าที่เกี่ยวกับจ่ายนะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของ skin ice wall นะครับ skin ice wall น่าจะเป็นของจ่ายแน่นอนนะครับเพราะรูปภาพชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นรูปจ่ายเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็ใช้ตัวละครจ่ายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่านะครับว่าการที่เรามีของ rare เยอะๆใน ID ครับมันได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มีของ rare ยังไงครับ นะครับมีได้เปรียบแน่นอนครับผม คือว่าในส่วนนี้นะครับผมก็คือว่าสิ่งที่เราจะได้เปรียบเลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก็คือว่าการที่เรามีของ rare อยู่ใน ID ใช่ไหมครับผมแล้วก็สมมติว่า ID นี้นะครับผมของ rare ที่เรามีเนี่ยเขาไม่กลับมาขายอีกเลยจริงๆนะครับผมแล้วก็มีบางคนนะครับผมที่อยากจะได้ของ rare อยากจะได้ item ชิ้นนี้นะครับซึ่ง ID เราก็จะมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมถ้าหากเราไปขายกับคนที่อยากได้ผมเราก็สามารถตีราคาที่สูงกว่าปกติได้จากการที่เรามีแค่ของแบบธรรมดาธรรมดานะครับผมซึ่ง item rare ในเกม Free Fire ถามว่ามีเยอะไหมก็มีหลายอย่างนะที่เป็น item rare ใน Free Fire นะครับผมไม่ใช่มีแค่จ่ายเดียวครับก็มีหลายๆ item นะครับผมที่เข้ามารอบเดียวนะครับผมเราก็ไม่กลับมาอีกเลยครับใครที่เล่น Free Fire ตั้งแต่ซีซั่นแรกตั้งแต่ช่วงแรกที่เปิดมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมก็คือว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็มีของ rare นะครับผมซึ่งของ rare ในที่นี้ก็มีของ rare ที่เขาแจกฟรีด้วยนะครับแจกฟรีนะไม่ใช่เติมเกมนะครับผมสายฟรีก็มีของ rare ได้นะบางคนเข้าใจผิดคิดว่าสายฟรีจะไม่มีของ rare เป็นไปไม่ได้ครับผมคนที่เล่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆครับผมน่าจะมีของ rare กับทุกคนนะครับผมไปสายฟรีก็มีได้ครับแต่ผมมั่นใจเลยครับว่าคนที่เล่น Free Fire มาตั้งแต่ช่วง3ปี4ปีที่แล้วที่ Free Fire เปิดตัวมาครับผมมั่นใจเลยครับว่าทุกคนนะครับถ้าเล่นมาถึงวันนี้เขาเติมเกมกับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมก็คือว่ามีความสนุกความชอบกับมันในนะครับซึ่งถ้าหากใครที่เพิ่งดาวน์โหลด Free Fire มาก็ไม่จำเป็นก็เติมเกมนะเพราะว่าพักหลังๆมันนี้สายฟรีก็มีของแจกฟรีเยอะเหมือนกันนะครับของแจกฟรีใน Free Fire ก็มีเยอะอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ Free Fire ก็มีของแจกฟรีเข้ามาเรื่อยๆกิจกรรมใหญ่ๆเข้ามาเรื่อยๆแจกฟรีแจกคูปอง Diamond Royale กดสุ่ม EVO แจก skin ปืนอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็มีการแจก skin ปืนด้วย นะฮะมีการแจก skin ปืนด้วยนะใครที่ไม่มี skin ปืนนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ skin ปืนได้จากการที่ให้เรานะครับเข้าไปทำ quest ทำภารกิจนะครับผมเล่นให้ครบ30นาทีนะครับนี่ครับผมไปเข้าไปดูกันนี่ นะครับ นี่ครับผมก็จะมีภารกิจให้เราทำนะนี่เห็นไหมครับให้เราเข้ามาทำภารกิจนะครับผมเล่นให้ครบเท่าไหร่หนึ่งวันนะ login 1วันรับไปเลย1ดาวนะครับเล่นครบ30นาทีนะครับผมรับไป1ดาวนะครับเล่นครบ60นาทีนะครับผมรับไป2ดาวนะครับผมแล้วก็เล่นครบนะครับ120นาทีก็รับไป3ดาวแล้วก็เล่นครบ180นาทีก็จะรับไปอีก3ดาวนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับผมใน1วันนะผมเราก็สามารถรับได้วันละ10ดาวครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะนำไปแลกในส่วนของ skin ปืนถาวรได้ไม่ได้ถาวรหรอกรุ่นรับ skin ปืนถาวรนะมี skin AK skin SCAR ครับ M1887 นะครับผม MP40 นะครับลูกซองเนาะแล้วก็มีอันนี้คอมสันนะครับผมแล้วก็ XM8 นะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมที่ GM แจกฟรีให้ทุกคนเลยนะครับให้ทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะไม่ใช่นะครับให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ ยังมีนะครับผมในส่วนของการที่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการนะครับ สะสมโทเค็นครับผม นี่ครับสะสมโทเค็น นี่เห็นไหมครับมีโทเค็นให้เราเข้ามาสะสมได้นะครับเราก็เข้ามาสะสมโทเค็น นะครับซึ่งโทเค็นรถยนต์นี้เราสามารถเข้ามากดรับได้นะในหน้านี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกัน อยู่ไหนเอ่ยรับได้ที่ไหนแป๊บนึงนะไม่มั่นใจนะครับว่าขอให้เราเข้ามารับได้ที่ไหนนะ ในส่วนของโทเค็นอันนี้นะครับโทเค็น boost speed ครับในไก่นี้เขาแจกฟรี นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่ไหน นะครับสักครู่ครับผม หาไม่เจอแล้วนะครับมันหายไปนะเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะในส่วนนี้นะครับผมเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่ให้เรานะครับผมสามารถที่จะเข้ามากดรับได้นะครับผมจะมีให้เรารับอยู่นะครับในส่วนของ skin นะ แจกฟรีทุกคนนะครับทุกคนเลย skin รถถาวรนะถาวร ไม่ใช่แจกแบบเช่านะรอบนี้นะครับผมกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมมองว่า GM นะครับผมก็คือว่าแจกนะครับ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะแจกค่อนข้างหนักนะครับนี่ครับมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับผมสำหรับในวันที่23กรกฎาคมเนาะตอนนี้ยังไม่ถึงวันที่23นะครับผมเราก็ยังไม่สามารถที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้นะครับผมตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับโดยเรื่องขวาชัยนะครับแล้วก็อันนี้คือให้เราทำภารกิจ FP นะครับซึ่งมาอยู่ในไหนให้เราเข้าไปกดรับหรืออะไรยังไงในส่วนนี้เดี๋ยวรอเกมมาประกาศอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่า มันอาจจะเป็นบั๊กของเกมได้นะเป็นบั๊กได้หมดนะครับ อ่ะ นะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะนะครับจากการที่ผมดูก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับนอกจากตัวละครจ่ายนะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นของ rare นะแล้วก็ใครที่ไม่มีก็รีบมีได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นของ rare มาก นะครับผมในส่วนของจ่ายนะ rare จริงๆนะครับผม เนี่ยผมแพ็กเกจผมก็มีตัวละครเยอะนะที่ผมไม่ได้เปิดผมก็ตัวละครที่ผมมีนะครับถามว่ามีโอกาสเป็นของ rare ไหมก็มีนะผมไม่รู้ชิ้นไหนเป็นของ rare หรอกนะครับผมเพราะผมมีเยอะมากนะครับแต่มีของ rare แน่นอนนะครับ ครับก็ของที่ผมมีอยู่ก็มีอยู่หลายชิ้นนะอย่างที่บอกเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าชิ้นไหน rare ชิ้นไหนไม่ rare นะครับ ผมก็เก็บไว้ก่อนนะเผื่อว่าชิ้นที่ผมมีจะเป็นชิ้น rare นะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นชิ้น rare จริงๆนะผมในอนาคตข้างหน้านะครับ ผมก็จะมีคุณค่ามากๆ ในการที่เราจะสามารถไปขายดีแล้วได้ในราคาที่ดีกว่าการที่เราไม่มีของ rare เข้าใจไหม get ไหมประมาณนี้นะครับ ผมก็โดยรวมก็น่าสนใจนะ ในส่วนของตัวละครจ่ายนะครับ ผมความสามารถนะครับเดี๋ยวใครไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของความสามารถการสักเล็กน้อยนะฮะสำหรับความสามารถของตัวละครจ่ายนะครับ ผมเมื่อเราสามารถยิงศัตรูล้มได้นะครับ ผมก็จะทำการเติมกระสุนปืนด้วยอัตโนมัตินะครับ ผม 30%นะครับผมของ magazine นะครับผมแล้วก็มีผลเฉพาะปืนไรเฟิลครับปืนพกครับปืนกลเล็กครับผมแล้วก็ปืนลูกซองนะครับ ผม4อย่างนะครับอย่างอื่นไม่มีผลนะมีผลแค่4อย่างนี้เท่านั้นนะครับ คือปืน ไรเฟิล ปืนพกปืนกลเล็กนะครับผมแล้วก็ลูกซองนะครับ4อย่างนี้นะครับจำไว้เลยนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็ เอาไปว่านะครับ ค่ะเพื่อนๆนะครับ ผมชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ